อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี มาเด้อจ้า บ่ได้เข้าป่าอีกแล้ว รถเขาเจ้าไปหนีจากข้อย ก็ยังว่าสงสัยเขาเจ้าค้านเว้านำข้อยยังว่า เขาเจ้าละหนีจากข้อย ข้อยก็เลยบ่ได้ไปเก็บเห็ด เลยบ่ได้เป็นยายสิมเลยมื้อนี้ข้อยนั่น อุ้ย คือเว้าเสียงดังแท้ล่ะ กินอีกแล้ว มีเวียกเสียกดากหยัง อุ้ย ขอโทษจ้า เว้าบ่ม่วน ลืมคาว คนผีบ้าผีบอมันจั่งซี้ล่ะ สิเรียบร้อยคือเขาเจ้าก็บ่มีนะ ผู้ใดมาติ่งมาแต่ง โอ้ กินข้าวปุ้นบ่ดีดหน้าผากนะ บ่แม่นข้อยยังว่า สิเว้าหยังสู่ฟัง ตำซั่วว่าหั่นน่ะ ตอนใส่ผงชูรสแหม โอ้ย บึ้มลงเบิดห่อโลด ได้ขวดครกใหม่ยังวะ มันหลายโพด เรื่องของเรื่อง เอาใส่กระปุกไว้ มันละเป็นก้อนบัดนี้ ปกติข้อยสิเคาะ เคาะ เคาะก่อน เคาะให้มันเซาเป็นก้อน นางละเป็นก้อนบาดนี้ ลืมคาว เทจังแก่ละเป็นก้อนตกตึมลงใส่ครกไว้นี่แหม แซ่บเสยบ่สิว่าบ่แม่น มันเป็นก้อนใหญ่เฮาหัวนี่ ดีบ่ได้ถ่ายคลิปตอนตำ เขามาสั่งหยัง มาจ้ะ <laughs> ตูดเขาแล้วก็ตูดออก งึดหลาย เขาเจ้ามาซื้อของว่าหั่น ปิดประตูไว้ ป๊อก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  ว่าซั่นว่า ซื้อน้ำแหน่ครับ ว่าซั่นว่า ตอนนี้เขาเจ้าก็ยังบ่ทันไปอยู่ ตอนนี้เขาเจ้าจอดเบิ่งข้อยอยู่นี่ เขาเจ้าว่าข้อยเฮ็ดอิหยัง ว่าซั่นว่า เขาเจ้าว่านี่ จอดอยู่ทางหน้าร้าน แซ่บเสยนะ อ้าปากใส่พร้อม เอ้า เขาเว้าฮอดไสล่ะ ลืมเลย เว้าฮอดผงชูรสเนาะ เป็นก้อนตกตึ้มลงให้ คันผู้ลางคนก็สิแซ่บเสยซั่นละวะ โอ้ย มันสิเสยโพด มันสิแซ่บ มันสิเสยบ่ได้แล้ว มันสิแซ่บโพด มันหลาย ตอนใหญ่โพดเว้ย ใหญ่กว่าหน่วยไข่จังนะ เว้าเรื่องมักผงชูรส ข้อยก็เห็นมีไทบ้านข้อยผู้หนึ่ง ซุมื้อนี้ลาวเสียชีวิตแล้วล่ะหวา เว้าสู่ฟังเนาะ ไปเฮ็ดไร่มันนำกัน เวลาปลูกมัน กู้มันอิหยังซี้นะ อีพ่อสิมักเอิ้นลาวไปเฮ็ดซ่อย อย่าให้ลาวได้เป็นพ่อครัว ผงชูรสคาบละ 20 บาทบ่พอ คันลาวได้เป็นพ่อครัว เวลาขึ้นกินข้าวเที่ยง ถ้าลาวบอกว่าลาวสิไปตำบักหุ่งซี้ ซุคนสิฮ้องใส่เลย หยุด ทุกคนสิว่า เซา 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 บ่ต้องเลยเจ้า เขาเจ้าว่า เขาเจ้าฟ้าวฮ้องใส่ลาว ว้าย บ่ต้องห่วงแล้วเจ้า ขวดบึ้ม ขวดบึ้ม <laughs> เวลาไปนั่งเบิ่งลาวเฮ็ดแนวกินนั่นเว้ย ตอนแรกบ่มีไผฮู้แล้วเจ้า ข้อยไปนั่งเบิ่งลาวเนาะ ข้อยเห็นลาวขวดผงชูรสใส่ ข้อย โอ๊ย ข้อยฮ้องว่าซั่น สมัยเฮ็ดไร่ปอกไร่มัน แต่ก่อนน่ะ ลาวก็เฮ็ดเวียกดีดีดอก มักคัก ลาวบอกว่าไคโตบ่ละลายน้ำกินพะนะ โอ้ย ฟ้าครึ้มๆ อีกแล้ว สาธุนะแม่ ตกฮำซุมเก็บเห็ดนะแม่ ไผบอกไปบ่เอิ้นข้อย <laughs> ความคิด <laughs> ไผบอกไปบ่เอิ้นข้อยมา ตกฮำเพิ่นโลด ตกฮำเพิ่นให้เปียกๆ โลด นิสัยบ่ดีเว้ย โพดโพ บักโมบักอึ เข้าป่าหลายจนเป็นไข้ พ่อใหญ่อ้วนจ่มเป็ดๆ มันมักเนาะ เฮ็ดจั่งใด ความชอบส่วนบุคคลแหม นี่ดอกกินไปคุยไป คุยเพลินเลย ตำซั่วใส่ส้มผัก โอ้ย ตำซั่วพะนะ ตำซั่ว ญาติผู้ใดญาติเว้าเดี๋ยวนี้ ตำซั่วใส่ส้มผัก แซ่บ นี่ดอก โดนแล้ว คาดเบิ่งก็เลื่อนปื๊ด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  ปิดกล้องให้ข้อยแหน่ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ นั่น โอ้ จะมันใส่เนี่ย มุมเจ้าของ